คือตั๊กชอบความสมัยใหม่ของบท แล้วก็ชอบความเป็นมนุษย์ของละครเรื่องนี้ ความเป็นมนุษย์ของแต่ละตัวที่เป็นตัวละครนะคะค่อนข้างจะมีความจริง ที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบมีความลึกลับมีเจตนาที่แบบว่ามีความหวังมีอะไรอย่างเงี้ยทุกตัวละครมีความมีชีวิตจริงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั๊กชอบสนุกดีก็พอดี มีเวลาแล้วก็ได้คุยกับทางครอบครัวค่ะ แล้วก็ทาง คุณบุญชัยตกลงด้วยค่ะ แล้วก็พอดีพี่ชอตได้คุยกับคุณบุญชัยแล้ว คุณบุญชัยเขาก็เหมือนกับได้ฟังพี่ชอตเล่าเรื่องให้ฟังคุณบุญชัยเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็สนับสนุนนะคะบอกว่าอยากให้เล่น
คุยกับน้องได้ไหม
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีคุยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุย ก็ยังทำเกษตรอยู่ค่ะ ก็ ละครก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็จะเป็นเรียนเกษตร
แบบนี้หลังจากนี้ก็จะได้เห็นหน้าแบบในส่วนของละครภาพยนตร์อะไรอย่างนี้มากขึ้นบ้างคะ
ก็มีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับเรื่องจริงๆก็คือได้เรียนการเกษตรเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการพอดีเรา คือตาคิดว่านะคะเราคิดว่าการเรียนวิชาชีพอะค่ะก็คืออยากจะเลือกเรียนทางการสร้างอาหารการปลูกพืชมากกว่าที่จะเรียนที่จะกลับไปเรียน เป็นได้รับใบปริญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า ยุคนี้เนี่ยแต่ว่าการทำอะไรที่เป็นทางสายอาชีพเนี่ยน่าจะเหมือนกับได้ น่าจะดีกว่า เช่นอาหารหรือว่าเป็นการปลูกผักปลูกพืชหรือทำอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นอะไรเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่าเป็นอาชีพได้มากกว่า
จริงจริงพี่ตั๊กมีแบบเป้าหมายไหมว่าแบบอุ๊ยเราอยากเรียนไปเพื่อสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไร่หรืออะไร
เออ
ก็มีค่ะ ก็อยากจะทำเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบบเป็นอะไรที่เป็นแบรนด์ของตัวเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อยากจะลงลึกไปในเรื่องของการสร้าง อาหารมากกว่า แต่สร้างยังไงที่จะทำให้เราได้แบบรู้ลึกรู้จริงว่าแบบ ดินเป็นยังไงปลูกอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ